ครับผมลำดับแรกนี้นะครับขอกราบนิมนต์นะครับท่านหลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโมประธานพุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ด้านบนเวทีเพื่อรับถวายโล่เชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติในโอกาสนี้ครับ
ทุกท่านสาธุพร้อมกันค่ะ
สาธุ
ต้องขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาอย่างสูงยิ่งนะคะของหลวงตาสินทรัพย์ จรณธัมโมนะคะประธานพุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นอย่างสูงค่ะในส่วนของนะคะการทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติกับทางมหาวิทยาลัยสถาบันอุดมศึกษาและมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเราในครั้งนี้และลำดับต่อไปค่ะด้วยความภาคภูมิใจที่นะคะท่านได้ว่าท่านเป็นรั้วของชาตินะคะเป็นผู้ปกบ้านป้องเมืองนะคะและเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครั้งสำคัญครั้งนี้กับการรับมอบโล่เชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติลำดับนี้กราบเรียนเชิญท่านพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่2ให้เกียรติด้านบนเวทีเพื่อรับมอบโล่เชิดชูเกียรติและเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ ในการ ปกป้องประเทศชาติและบ้านเมืองนะคะหน้าที่ในของท่านเหนือสิ่งอื่นใดค่ะกราบขอบพระคุณท่านพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่2นะคะให้เกียรติรับมอบโล่เชิดชูเกียรติและขอกราบขอบพระคุณท่านสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะให้เกียรติเป็นผู้มอบโล่เชิดชูเกียรติในครั้งนี้ในการจัดงานนะคะวันสถาปนามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครบรอบ10 ปี1ทศวรรษมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะเสียงปรบมือแทนคำขอบคุณให้กับท่านพ่อเมืองกาฬสินธุ์ของเราด้วยค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับปาฐกถาพิเศษในหัวข้อความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์โดยท่านพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่2ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ
กราบนมัสการ หลวงพ่อสินทรัพย์ พระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงทุกรูปนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งจะเกษียณพร้อมกันกับผม เพื่อนกัน เคยเจอกันที่ภาคใต้ แล้วมาเจอกันที่นี่อีก ท่านผู้จัดการมณฑลทหารบกที่23ขอนแก่น ท่าน นายกสมาคม สภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ท่านนายกสภาครับ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ท่านผู้มีเกียรติตัวแทนส่วนราชการที่เคารพทุกท่าน ผม จริงๆผมก็อยากเว้าภาษา ทางบ้านเฮาอยู่เด้ <laughs> หาลังเทื่อก็ มันกาฬสินธุ์ตัวบ้านเฮาตัวนี้ หาลังเทื่อก็อยาก ไปหม้องใดก็ได้เว้าภาษากลางหาลังเทื่อมันก็คิดฮอดทางบ้านเฮา กาฬสินธุ์นี่ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เรานี่ ตั้งมา10 ปีแล้วนะ ผมอยาก จะเห็นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เราเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศแล้วก็ทั่วโลก วิธีการอันดับหนึ่งก็คือผมอยากได้เสื้อไปใส่ <laughs> ขอ จักโตเนี้ยบ่ให้ฟรีก็ได้ซื้อเอาก็ได้ จักเบอร์ L ก็ได้ <laughs> สีฟ้านะสีของมหาลัยเรา ชื่นชม นะครับ แล้วก็ ขอให้มหาลัยของเราได้มุ่งมั่น แม้ว่าจะมี6 คณะ ก่อนเริ่มต้น ผมได้นั่ง คุยกับท่านผู้ว่าว่า เราจะต้องหาจุดแข็ง ของมหาลัยเรา สร้างจุดแข็งให้ได้แล้วก็เชื้อเชิญ น้องๆทั่วประเทศเข้ามามันต้องมีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์ของเรา นอกจากภาษาอีสานแล้วมันต้องมีอย่างอื่นอีก <laughs> ที่มีความเข้มแข็ง นะครับ แล้วก็ พวกเรา มา10 ปีแล้วผมก็ ขอเป็นกำลังใจให้ ถ้ามีโอกาสผมก็จะมาเยี่ยมน้องๆนักศึกษาให้กำลังใจ โดยต่อเนื่องครับเพื่อเชิญชวนพวกเราพี่น้องทั้งประเทศ ได้มาเรียนมาศึกษาที่นี่ ร่วมกัน ผม วันนี้ต้องขอบคุณทาง คณะกรรมการที่พิจารณา ให้ผมได้รับโล่อันทรงเกียรติวันนี้จากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ น้อมรับ รางวัลนี้ด้วยความเคารพ แต่รางวัลนี้เนี่ยมันได้มาด้วยไม่ใช่ผมคนเดียว ผมใส่แต่งชุดฝึกมาวันนี้เพื่อให้ ทุกท่านได้ทราบว่า พี่น้องเรา หลายชีวิตปัจจุบันนี้นักรบทหารนั้น ยังอยู่ที่หน้าแนว ยังตึงกำลังอยู่ อยู่กับลูกน้อง มีความเสี่ยงเท่ากัน การรบสมัยใหม่ อยู่ไหนก็เสี่ยง โทรศัพท์ผมก็เลยหาย พอน้อยใจว่าติดต่อแม่ทัพไม่ได้ ถ้ามีโทรศัพท์ GPS ก็จะขึ้นและจรวดก็จะไปหาแม่ทัพ พี่น้องก็ไม่รู้ ผมก็เลยออกมาว่าผมยังไม่ตาย ครับ ผมแต่งชุดนี้ เพราะ ลูกน้องผมบาดเจ็บ เสียชีวิตชุดนี้ ผมภูมิใจ แล้วก็ด้านซ้าย นี้ผมจะไม่ทิ้ง เหมือนกับพวกเรา3 4 5 แถบนี่ พวกเราต้องช่วยกัน มันถึงเวลาหรือยังที่ พวกเราต้องช่วยกันประเทศไทย ช่วยแผ่นดินไทย ให้มีความมั่นคงเข้มแข็ง มันจะต้องไม่มีบุคคลใดที่มาโกงกินบ้านเมือง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวิสัยทัศน์ที่ดีในการพัฒนาประเทศ ถึงเวลาหรือยัง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ผม มาอยู่จุดนี้ และพี่น้องคนไทย ทั้งประเทศ อยากเจอ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า หรือเพราะว่าผมพูดแล้วทำ ทำแล้วพูด ไม่ใช่พูดอย่างเดียว มีโอกาส 21 วันที่เหลือ ผมจะเดินทางไปเยี่ยมน้องๆ นักศึกษานักเรียน ไล่จากอนุบาลไปจนถึง คุณป้าคุณยาย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ทำไม หรือ เป็นเพราะ ผมและลูกน้อง ทำให้เขาได้รู้ว่า ผมเสียสละได้แม้กระทั่งชีวิต สิ่งที่ น้องๆได้ทำ ผมไปเยี่ยมป่วยลูกน้อง ขาขาด น้องบางคน ตาบอดพร้อมกันกับขาขาด พวกท่านอาจจะไม่ทราบแล้วมีคุณยายแก่ๆนั่งอยู่หัวเตียงยืนอยู่หัวเตียง เขาดีใจ เขาดีใจเพราะลูกเขาได้ทำหน้าที่ อย่างสมเกียรติแล้ว ผมบอกน้องๆทั้งหลายว่า พวกเราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วอยู่ที่ไหนก็ตายเหมือนกัน รวมถึงแม่ทัพด้วย ไม่รู้จะตายวันไหนตายแล้ว ตายแบบมีเกียรติตายเพื่อชาติบ้านเมืองมันดีกว่าไหม ดีกว่าไปรถแหกโค้งตาย เมาแล้วขับ หรือโกงกินบ้านเมืองแล้วถูกจับเข้าห้องขังตายคาห้องขัง เมื่อถึงเวลาคนเราตายทุกคน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขอให้พวกเราจำไว้ให้ดีว่าเราต้องช่วยกันรักษา ธงชาตินี้ไว้ บรรพบุรุษเราสมัยก่อนพระนเรศวรพระเจ้าตากสินรวบรวม เสียเลือด พระมหากษัตริย์บางองค์เสียชีวิต แผ่นดินมาให้ลูกหลานเราอยู่ เมื่อถึงเวลาบางคนก็อายเหลือเกินที่จะร้องเพลงชาติ แล้วอีกเพื่อนเราอีกประเทศหนึ่ง ไม่มีเพลงชาติด้วยซ้ำและแผ่นดินที่จะยืนก็ไม่มี อายทำไมเพลงสรรเสริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีท่านทำคุณงามความดี มาตั้งแต่ตั้งประเทศไทย ทำไมเราไม่สรรเสริญท่าน ลุกขึ้นยืนในโรงหนังแม่ทัพเคยลุกขึ้นยืนคนเดียวผมไม่อายเลย มันเกิดอะไรขึ้นบอกน้องๆนะวันนี้ น้องต้องมีสติ มีคิดก่อนที่จะตัดสินใจฟังแล้วเชื่อโซเชียลมันเยอะมากไม่ต้องเชื่อลุงแม่ทัพก็ได้ แต่พวกเธอต้องกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่ว่าลุงแม่ทัพพูดถูกหรือไม่ ลุงแม่ทัพจะทำเป็นตัวอย่างให้พวกเธอได้เห็น หลังเกษียณเขาบอกว่าไปเล่นการเมืองเถอะทุกตำแหน่งแม่ทัพปฏิเสธทั้งหมดมันไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่ความยั่งยืนนี่คือความเป็นตัวของตัวเองและคนดีผมอยู่อย่างนี้แหละบำนาญผมมีเท่านี้ แล้วผมก็ตายแล้วอยู่ไม่นานแล้วครับ ทำเพื่ออะไรแล้วผมจะทำตามที่ผมพูด เสมอ แม้ว่าหลายท่านขอร้องให้ผมไป รับตำแหน่งผมขอความเห็นใจว่าผมได้ลั่นวาจาไปแล้วผมจะไม่กลืนน้ำลายตัวเอง ผมเป็นทหารอาชีพมาตั้งแต่เกิด ผมทำหน้าที่เพื่อรักษาแผ่นดินการเมืองให้ท่านว่าไปผมเชื่อมั่นว่าท่านจะเดินทาง พาประเทศไทย แต่ขอให้ท่านได้ทำเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริงและจริงใจเท่านั้น พี่น้องประชาชน รอดูพวกท่านอยู่รวมถึงผมด้วย หมดเวลาแล้วครับ15 นาที เพราะว่าท่านอธิการบังคับให้ผมว่าอย่าเกินว่างั้น ผมก็ต้องเชื่อฟังเพราะว่าที่นี่เป็นถิ่นของท่านนะ ชื่นใจนะครับวันนี้ที่มาได้รับรางวัลต้องขอบคุณ ที่ผมได้มีบุญวาสนาได้รับรางวัลนี้ แล้วผมจะประคับประคองรางวัลนี้ สมศักดิ์ศรีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และก็จะรักษาชื่อเสียงของท่าน ของมหาลัยของคณะกรรมการที่ลงมติให้ผม พร้อมกับหลวงตาสินทรัพย์ด้วยวันนี้ครูบาอาจารย์ผมก็มารับด้วย ท่านเสียสละเพื่อบ้านเมือง ท่านมีแต่ให้นะครับ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้อาวุโสที่นั่งอยู่ข้างในท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน ที่อยู่ในห้องนี้และที่ได้รับการถ่ายทอด ประสบความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ มีจิตใจที่ดีงาม พร้อมที่จะร่วมกันพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง สืบไปขอบคุณครับ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านแม่ทัพภาค2ค่ะและจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านบนเวทีก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแทนคำขอบคุณวันนี้ค่ะท่านบอกว่ามา
ครับ
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ท่านคะขออนุญาตเบาอีสานหน่อยบ่ค่ะ <laughs> ค่ะลำดับนี้เรียนเชิญนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุพันธ์สุดสนค่ะอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะได้ขึ้นมอบความที่ระลึกนะคะนั่นก็คือเสื้อที่ระลึกมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเรา10
ครับ
ปีค่ะ
ครับเป็นเสื้อหนึ่งทศวรรษมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนครับ
ขอบพระคุณค่ะด้านหลังด้วยนะคะด้านหลังค่ะโชว์สักนิดหนึ่งค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณเหล่าทหารกล้าทุกท่านค่ะผู้เสียสละกำลังกายกำลังใจสละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยและรักษาความสงบสุขให้พี่น้องประชาชนชาวนะคะไทยของเราทุกท่านค่ะท่านคือเกียรติยศอันงดงามและความภาคภูมิใจของชาตินะคะต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านจะกล่าวเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงค่ะ
เสื้อตัวนี้ผม ถ่ายรูปแล้วเอาไปลง TikTok ด้วยนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมกลับไปผมจะไปรีวิวให้นะ คือแม่ทัพรีวิว ไม่เคยได้ตังค์นะจะบอกให้อย่าคิดว่าแม่ทัพรีวิวแล้วได้ตังค์ไม่ใช่นะครับล้วนแล้วแต่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน วันนั้นเขาเอาข้าวโป่งให้ผมก็ไปรีวิวข้าวโป่ง หลังจากนั้นมาผมกินแต่ข้าวโป่ง หมากพีพวนเหมือนกันผมกินแต่หมากพีพวนนะทุกวันนี้ <laughs> นะครับวันนี้ก็ได้นะครับได้หมากพีพวนมาเป็นของฝากก็ขอบคุณมหาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ผมก็จะใส่แล้วก็เป็นทีมมหาลัยกาฬสินธุ์ตลอดไปขอบคุณมากครับนะครับ
ขอบพระคุณจากหัวใจค่ะนะคะสำหรับท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะคะที่ท่านให้เกียรตินะคะได้กล่าวนะคะ ด้วยหัวใจนะคะด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะต้องขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งค่ะและลำดับนี้นะคะต้องบอกว่าท่านคือความภาคภูมิใจนะคะของพวกเราประชาชนชาวไทยเหล่าทหารกล้าทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านคือเกียรติยศและความภาคภูมิใจของชาติที่ท่านได้เสียสละกำลังกายนะคะกำลังใจและชีวิตปกป้องผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ดำรงคงอยู่ให้ลูกหลานสืบไปชั่วกาลค่ะปรบมือให้กับท่านอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
และลำดับต่อไปนะคะแทนคำขอบพระคุณนอกจากท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์แล้วเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะนั่นก็คือนักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเราที่วันนี้อยากจะมากล่าวขอบพระคุณนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และนะคะได้พูดคุยใน เรื่องของนะคะความจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะ
ดิฉันนางสาวดมิสราอันภาพรมมาพร้อมความดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสเห็นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ที่ที่ดิฉันเรียนอยู่เจริญรุ่งเรืองครบรอบ10 ปี ดิฉันเรียนคณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษาสาขานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้วิชาเอกภาษาไทยชั้นปีที่2ค่ะ วันนี้ ดิฉันมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาเห็นต้นแบบชีวิตของดิฉัน ซึ่งท่าน เป็นมิ่งขวัญของประเทศชาติค่ะดิฉันขอเป็นตัวแทนของชาวมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ทุกท่านกราบถวายมุทิตาจิตแด่หลวงตาสินทรัพย์จารณธรรมโม เนื่องในโอกาสที่หลวงตาได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติด้วยมีหลวงตาอยู่ดิฉันเชื่อมั่นว่าประเทศชาติของเรา ยิ่งเจริญในธรรมค่ะ และ ในยามที่ประเทศชาติของเราเกิดความไม่สงบสุข หนูมีเพื่อนที่อยู่ ชายแดนค่ะแล้วก็ มีทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่หลายคนเลยค่ะที่มีครอบครัวอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทุกคนเกิดความเครียดค่ะและตัวหนูเองนะคะก็มีความคิดว่าถ้าหากวิถีกระสุนมาตกที่ที่หนูเรียนที่ที่หนูใช้ชีวิต หรือที่บ้านของหนู หนูเริ่มให้คุณพ่อคุณแม่กับเตรียมข้าวปลาอาหารไว้โดยไม่รู้ว่าสถานการณ์จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ค่ะ และตัวหนูเองนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า ท่าน คอยบัญชาการปกป้อง คุ้มครองทุกคนอย่างเต็มกำลังเหมือนแสงไฟแห่งสายกระสุน ที่ยิงผ่านท้องฟ้า ทุกดวงค่ะ เป็นแสงแห่งความหวังที่จะลบคราบน้ำตา และเป็นแสงสว่างในดวงใจของคนไทยทุกคน ท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ขอเสียงปรบมือสดุดี แก่ท่านผู้กล้าแห่งมหาวิทยาลัย และเป็นดวงใจของชาวไทยทุกคนค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็หลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโมนะครับ ก็มาถึงแล้วที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ
ครับมารับบาทนี่เดี๋ยวผม มาจาก จังหวัดไหนวะ ครับ นะ ต้องไปวันที่28 จำไว้นะ ที่ภาพ ไปเมืองโบราณ สมุทรปราการ คือเขาอยากให้หลวงตาเนี่ยไม่ผ่านการมาคุยกัน เขาเคารพมาก
ย้อนแสง
ลองเพลงเมืองแค่บอก
โอเค
ครับหลวงตาครับ ครับนะโอเค ไม่หรอก ดูให้ FC เขากัน ดังมากแล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ การได้พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ที่ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
สมัยนั้น มันคือมันเป็นแม่ทัพน้อย เป็นแม่ทัพ ดังเลย ตอนนี้รู้สึกว่า ทั่วโลกเลย
ระหว่าง
วีระบุรุษทหารกล้า อะไรนี่แหละผู้ ทำ อะไรแหละ มีหนังสือมาด้วย ต้องผ่านทางหลวงตาหลวงตาก็ต้องมาคุยเอง นะเดี๋ยวผ่านอีกงอีก้อยมันโอ้
มันซับซ้อน
หนังสือ
ได้ครับ
ครับ
โอเค
ครับ